เนี่ยหลวงพ่อแป๊ะเป็นก่อนที่มาอยู่ที่นี่ตั้ง
อาจารย์ที่นี่ใช่ไหม
กัน
อาจารย์ที่วัดนี้อาจารย์เก้า
ใช่ใช่หลวงพ่อแป๊ะอยู่ที่นี่นะ
หลวงพ่อเป๊ะ
แล้วหลวงพ่อนี่เพิ่งมา
อืม
เรียนก็หลวงพ่อแป๊ะ ตายก็
แปะหรือเป็ด
หลวงพ่อนี่ก็แป๊ะ
แปะ
แต่ก่อน ไอ้นั่นไงทำไอ้วิปัสสนากันสวดมนต์กันตั้งซุ้มกันมานอนเต็นท์นอนอะไรกัน
อืม อืม
ฉันมานอนอยู่นี่กับน้าเล็ก
ฉันไม่เคยมาเลยวัดทับร่างไม่เคยมาทำบุญ
มาถือศีล มา เล็กนอนตั้งแต่3 คืนมั้ง
อืม
2 คืน 3 คืนนอนในป่า
น้ำเยอะมาก ศาลากว้าง พระเยอะ งานขาวดำ ฝนก็ตกไม่หยุดเลย ทำไงกลับบ้านได้เนี่ย ลูกน้องนอนแอบกันเกลื่อน นอนแอบฝนกันอยู่นี่เอง นะ นอนเปียกฝน นอนหลบฝนกัน กินข้าวกันยัง กินข้าวกันยัง ไม่ได้กินข้าวเลย เลย กินข้าวไหม ไหนเกี่ยวกินข้าวว่า หน้าวัดนี้ก็เยอะ เกลื่อนเลย เห่าทำไมอ่ะ หืมจะเห่าทำไม จะทำยังไงเทฝนไม่หยุดน่ะ นั่งหน้าเห่าเลย วัดร่มรื่น ฝนตกตั้งแต่เช้ามืดเลยเนี่ยไม่หยุดสักที ไม่เปียกเลยนะ ต้องมีผ้ายาง อะไรนั่นน่ะ เอาไปน่ะ ให้จอย
เขาไอ้จอย
ไอ้พวกนี้อยู่วัดไม่ได้กินนะ เขาไม่ให้กิน อยู่วัดก็น่าจะอิ่มมาก แต่ไม่ได้กิน